สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาพบกับ EasyDoc Family Talk กันอีกครั้งนะคะก็มาพบกับหมอโจ้แล้วก็กุลค่ะ
ครับ
วันนี้คลิปนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับอาการปวดหลังกับโรคไต
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็เป็นคำถามอีกเช่นกันนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นคำถามทั้งที่ส่งเข้ามาแล้วก็เป็นคำถามที่คนไข้ชอบซักถามคุณหมอ
อืม
นะครับ ว่า สมมุติเรามีอาการปวดหลังเนี่ย
ค่ะ
นะครับ มันจะเป็นโรคไตได้ไหม
อืม
นะครับ เพราะว่าอย่างที่ หลายๆคนก็ทราบอยู่แล้วว่า ตัวไตเนี่ยหมายถึงว่าไตของคนเราเนี่ยมันอยู่ด้านหลัง
ค่ะ
นะครับ แล้วก็เวลาคนปวดหลังเนี่ยแม้ว่าจะปวดจุดไหนก็ตามเนี่ยก็จะรู้สึกว่ากลัวเป็นโรคไตไปหมด
ค่ะ
นะครับเป็นคำถามที่พบได้บ่อย วันนี้ก็จะขอมาตอบนะครับคร่าวๆกันละกัน
ค่ะ
นะฮะ อันที่หนึ่งนะครับก็คือเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าสมมติเวลา คนคนหนึ่งมีอาการปวดหลังเนี่ยมันปวดได้จากหลายสาเหตุ
อืม
ถูกไหมครับ
ค่ะ
อันที่หนึ่งก็อาจจะเป็นพวกกล้ามเนื้อ
ค่ะ
อันที่สองก็อาจจะเป็นพวกเส้นเอ็น
อืม
นะครับอันที่สามก็อาจจะเป็นกระดูก
ค่ะ
ถูกไหมครับอันที่สี่ก็อาจจะเป็นข้อต่อกระดูก
ค่ะ
นะครับอันที่ห้าก็อาจจะเป็นเส้นประสาท
อืม
นะครับอันที่6อาจจะเป็นหมอนรองกระดูก
โอ้โหหลายอย่างเลยนะ
ใช่ไหมฮะ อันที่7เนี่ยถึงจะเป็นเรื่องอื่นๆ
อืม
คำว่าเรื่องอื่นๆหมายความว่าอวัยวะที่อยู่
ค่ะ ใกล้เคียง
ข้างเคียงนะครับรวมถึงอวัยวะที่อยู่ในช่องท้อง
ค่ะ
บางอย่างอาจจะทำให้เกิดอาการปวดหลังได้
อืม
ตัวอวัยวะนะครับที่อยู่ภายในที่ทำให้เกิดอาการปวดหลังได้เนี่ยก็มีอยู่
ค่ะ
2-3 อย่างนะครับอันที่1ก็คือเป็นเรื่องของไตเนี่ยเป็นไปได้นะครับอันที่2ก็คือเรื่องของปอดอักเสบหรือเยื่อหุ้มปอด
ค่ะ อืม อืม
นะครับที่มันอยู่ทางด้านหลังก็อาจจะทำให้มีอาการปวดได้นะครับอันที่3ก็เป็นอวัยวะข้างในอื่นๆพวก
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น ลำไส้นะครับพวกตับพวกถุงน้ำดีเจอได้แต่ว่าเจอได้ค่อนข้างน้อย
อืม
นะครับน้อยนะครับอันต่อมาก็เป็นพวกอวัยวะที่อยู่ในอุ้งเชิงกรานนะครับโดยเฉพาะเพศหญิงพวกมดลูกพวก
ค่ะ อืม
รังไข่นะครับหรือว่าเยื่อบุโพรงมดลูกเนี่ยนะครับก็ทำให้มีอาการปวดหลังได้เช่นกัน
อืม อย่างช่วงมีประจำเดือนก็จะมีอาการปวดหลัง
ก็เป็นไปได้นะครับแต่ว่าเราต้องเข้าใจว่าเวลาเราวินิจฉัยแยกโรคเนี่ยเราก็ต้องพิจารณาไปเป็นส่วนๆตามความพบบ่อย
อืม อืม
ถูกไหมครับตามความพบบ่อย
ค่ะ
ซึ่งเวลาคนไข้มาด้วยเรื่องปวดหลังเนี่ย สิ่งที่พบบ่อยที่สุดก็คืออวัยวะตรงข้างหลังนั่นแหละ ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลามาหาคุณหมอเนี่ยเข้าใจนะครับว่ากังวลแต่ว่าอย่ากังวลมากเกินไป
<laughs> ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะก็ต้องบอกว่าคนไข้ปวดหลังใน90%กว่าเปอร์เซ็นต์มันก็คือเกิดจากตัวหลังมันนั่นแหละนะครับ
หลัง ค่ะ
กล้ามเนื้ออักเสบเส้นเอ็นอักเสบนั่นคือสิ่งที่เจอบ่อยที่สุดนะครับพวกหมอนรองพวกเส้นประสาทนี่มันก็เจอน้อยลงมานะครับ แต่ว่ามันก็แปลกเหมือนกันคือสิ่งที่คนกังวลมากที่สุดเวลาปวดหลังนี่คือเรื่องไต นะฮะก็เป็นเรื่องที่
อืม
ผมก็ยังแปลกใจมาจนถึงทุกวันนี้ว่าทำไมถึงมันไปมีความเชื่อหรือว่ามีใครเคยบอกว่าปวดหลังเนี่ยต้องนึกถึงเรื่องไตก่อนเราก็แปลก
เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะแบบคนส่วนใหญ่คิดว่าเขารู้ว่าไตอยู่ข้างหลังไงคะก็เลยคิดว่าใกล้หลังสุดก็น่าจะเป็นไต
ครับก็เดาว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นแต่มันไม่รู้ที่มาที่ไปจริงๆว่าทำไมนะฮะเพราะว่าถ้าถามคุณหมอหรือคุณพยาบาลเนี่ย
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้น ค่ะ <chuckles>
ถ้าคนไข้มาด้วยเรื่องปวดหลังเราก็ไม่ได้นึกถึงไตก่อนนะฮะ
ค่ะ
เราจะนึกถึงท้ายๆเลยซะด้วยซ้ำนะครับคราวนี้เราก็มาดูเรื่องอาการของโรคไตสักนิดหนึ่งนะฮะโดยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ตัวเนื้อตัวไตเนี่ยมันจะปวดได้จาก2จุดใหญ่ๆอันที่1ก็คือตัวเนื้อไตเอง
ค่ะ อืม
นะครับตัวเนื้อไตเองเนี่ยมีความผิดปกตินะครับเช่นมีเนื้องอก
อ๋อ
นะครับมีเนื้องอกของตัวไตเนื้องอกต่อมหมวกไต
ค่ะ ค่ะ
นะครับที่อยู่ข้างเคียงอันนี้อาจจะทำให้มีอาการปวดได้นะครับแต่อันที่2ที่พบบ่อยกว่ามากๆเนี่ยก็คือลักษณะของนิ่ว
นิ่ว
นิ่วนะครับคือนิ่วนี่มันเป็นเรื่องที่พบได้บ่อยๆพบเป็นประจำไม่ว่าจะเป็นนิ่ว
ค่ะ ค่ะ
ในตัวไตเองหรือว่านิ่วใน
ค่ะ
ท่อที่ต่อมาจากไต
ค่ะ
นะครับท่อปัสสาวะที่ต่อมาจากไต ซึ่งต้องบอกว่าลักษณะ pattern ของการปวดนิ่ว นะครับมันจะแตกต่างจาก pattern ของการปวด หลังจากกล้ามเนื้อ
อืม
นะฮะตัวนิ่วเนี่ยให้เรานึก ภาพว่ามันเป็นคล้ายๆก้อนหินก้อนกรวดเล็กๆ
ค่ะ
ถูกไหมครับแล้วมันก็จะวิ่งออกมาจากท่อกรวยไตเนี่ยแล้วก็วิ่งเข้ามาตรง
อืม
ภาษาอังกฤษก็คือ ureter หรือว่าตัว ท่อที่ส่งปัสสาวะลงมาเนี่ย
ค่ะ
นะฮะ ลักษณะอาการปวดเนี่ยนะครับมันจะเป็นการปวดแบบบีบๆเป็นรอบๆ
ที่หลังเราเหรอคะ ค่ะ
นะครับมันจะปวดบีบๆเพราะว่าเวลาที่คือหลายคนอาจจะไม่รู้เวลาที่ปัสสาวะเราถูกส่งออกมาจากไตเนี่ย
บีบเป็นรอบๆอืม
มันจะถูกส่งออกมาตามท่อซึ่งท่อนี้มันไม่ใช่ว่าปัสสาวะมัน
ค่ะ
ถูกสร้างมาแล้วมันไหลพรวดลงไป
ค่ะ
ไม่ถูกไหมฮะมันไม่ได้เป็นท่อสไลเดอร์แบบไหลลงไปมันจะเป็นท่อที่ มีการขยับบีบตัวเพื่อที่จะ
ค่อยๆลำเลียงค่ะ
ค่อยๆไล่น้ำค่อยๆไล่น้ำปัสสาวะเนี่ยลงไป
ค่ะ
โดยธรรมชาติของท่อเนี่ยมันจะเป็นท่อที่ค่อยๆบีบค่อยๆคลายค่อยๆบีบค่อยๆคลาย
อืม
เพราะฉะนั้นถ้ามันมีนิ่วก็คือมีก้อนหินก้อนกรวดอยู่ในท่อ เพราะฉะนั้นเวลาที่มันบีบมันก็จะปวด
ค่ะ
เวลาที่มันคลายมันก็จะหายปวด
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นอาการของตัวนิ่วในท่อไตเนี่ยมันจะเป็นปวดบีบๆแล้วก็หายปวดบีบๆแล้วก็หายเป็นรอบๆอาจจะสัมพันธ์กับช่วงที่ดื่มน้ำเข้าไปแล้วมีการต้องไปปัสสาวะก็เป็นได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะเป็นรอบๆอืม ค่ะ
นะครับและพวกนี้จะปวดมาก
โอ้ปวด
ใช้คำว่าปวดเยอะ
ค่ะ
นะครับบางคนเยอะมากๆทนไม่ไหวต้องแอดมิดเลยก็มีแค่เป็นนิ่ว
อืม อืม
นะครับ อาการปวดเนี่ยส่วนใหญ่ก็อาจเป็นไปได้อาจจะปวดบริเวณหลัง
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าถ้าเจอเนี่ยอาจจะเป็นหลังส่วนบนๆหน่อย
ค่ะ
หลังไม่แถวนั้นแหละฮะหลังส่วนประมาณใต้ซี่โครงลงมา
ค่ะอ๋อ
นิดนึงหรืออยู่หลังซี่โครง นะครับแล้วพวกนี้อาจจะมีการปวดร้าวไปได้แต่ว่าอาการปวดร้าวของ เรื่องนิ่วเนี่ยมันมักจะปวดร้าวมาด้านหน้านะ
มาทางข้างหน้าเราเหรอคะ
มาทางข้างหน้าอาจจะมาตรงสีข้างอาจจะมาตรงท้องน้อย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ อาจจะมาแถวแถวขาหนีบ
ค่ะ
มันจะเป็นลักษณะพวกนั้นมากกว่า
อืม
นะครับ แล้วก็ประวัติอาจจะมาด้วยเรื่องประวัติอื่นๆด้วยเช่นถ้ามีนิ่วปัสสาวะมีสีเข้มไหมหรือปัสสาวะมีเลือดปน
อืม ค่ะ
นะครับหรือถ้ามีการติดเชื้อของระบบ ปัสสาวะหรือระบบไตเนี่ยถ้ามีติดเชื้อมีไข้ไหม
ค่ะ
นะครับปัสสาวะมีสีขุ่นหรือเปล่า
อืมฉี่เจ็บไหม
นะครับ และพวกนี้สำคัญที่สุดก็คือ มักจะทุบแล้วมันเจ็บตรงหลัง
โอ้
นะครับสังเกตว่าการตรวจของคุณหมอเนี่ยก็คือเราจะเอา มือเนี่ยทาบอยู่ตรงหลัง
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็ทุบอย่างนี้ นะครับ
อ๋อ
คนไข้จะเจ็บจ้ากเลยถ้ามีปัญหาเรื่องท่อกรวยไตอักเสบหรือว่ามีนิ่วมันค้างอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะการตรวจร่างกายจะค่อนข้างชัดเจน
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็การตรวจปัสสาวะมักจะให้ผลผิดปกติ
อืม
นะครับ
ก็จะคู่กันไปก็จะเห็น
ใช่นะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยจะเห็นว่ามันอาการมันไม่เหมือนกับการปวดหลังในที่ผมเล่าให้ฟังหลายๆคลิปที่ผ่านมา
ค่ะ ค่ะ
เพราะการปวดหลังเนี่ยที่พบบ่อยคือกล้ามเนื้อเส้นเอ็นใช่ไหมครับ มันจะเป็นการปวด ยังไงฮะตื้อๆตึงๆถูกไหมครับมันจะไม่ใช่ปวดบีบๆแล้วมันก็จะไม่ปวดเป็นรอบๆกล้ามเนื้อมันก็จะปวด
อืม ก็ชอบ อืม ตลอดคงที่
ต่อเนื่องของมัน
ค่ะ
นะหรือบางทีก็มักจะปวด ช่วงตอนกลางคืนหรือหลังตื่นนอนที่ร่างกายมันอยู่ในท่าเดิมนานๆแล้วมันตึงมาก
ค่ะ
นะครับแพทเทิร์นการปวดมันต่างกันและกล้ามเนื้อเนี่ยส่วนใหญ่เราจะชี้จุดที่ปวดได้
ค่ะ
ถูกไหมฮะถ้าเราปวดสมมติผมปวดตรงนี้ผมก็จะรู้ว่าผมปวดตรงนี้
อืม
กดไปตรงที่ เรารู้สึกปวดก็จะเจ็บ
อืม
นะครับนั่นคือลักษณะของกล้ามเนื้อหรือเส้นเอ็นซึ่งมันไม่เหมือนไตไตเนี่ย
ค่ะ
กดยังไงก็ไม่โดนเพราะว่ามันอยู่ข้างใน
<chuckles> มันไม่ใช่ ค่ะ
ถูกไหมฮะเราจะกดเอานิ้วกดเนี่ยมันไม่มีทางโดนไตอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้ากดเจ็บจากทางด้านนอกเนี่ยมีจุดที่กดเจ็บชัดเจนเนี่ย พวกนี้มันเป็นเรื่องของระบบกล้ามเนื้อบริเวณหลังมากกว่า
ค่ะ
นะครับ ก็อันนี้ก็ <laughs> ฝากไว้กันละกันนะครับว่า
ค่ะ
เป็นคำตอบของคำถามนะครับที่ถามกันบ่อยๆว่าปวดหลังเนี่ยมันเป็นโรคไตได้ไหมก็ต้องตอบว่าเป็นได้แต่มันพบน้อย
ค่ะ
แล้วก็ลักษณะอาการปวดไม่เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับก็อันนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับ คนที่ถามเข้ามา
ค่ะ
นะ <laughs> เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับ
ได้ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ ให้เหมือนเช่นเคยคุณผู้ชมคุณผู้ฟังก็ลองสังเกตตัวเองดูนะคะอันนี้ก็ลองสังเกตตัวเองดูว่าเราปวดแบบไหนปวดที่หลังเลยหรือว่าเราหาจุดที่ปวดไม่เจอถ้าเราหาจุดที่ปวดไม่เจอก็อาจจะเป็นไตเพราะว่าหรืออาจจะเป็นจากอวัยวะอื่นที่อยู่ภายในที่มือเรา
อือฮึ
กดไม่ถึงทำให้เราไม่รู้สึก
ก็เป็นได้ก็เป็นได้
ค่ะ
นะครับแต่อย่าเพิ่งไปกังวลมากคือส่วนใหญ่อย่างที่ผมบอก
ค่ะ
80-90% ของคนปวดหลังมันก็คือปวดจากกล้ามเนื้อหรืออวัยวะตรง กระดูกสันหลังนั่นแหละ
ค่ะ
นะครับอวัยวะภายในเนี่ยเจอได้แต่มันเจอน้อยกว่าเยอะ
ค่ะ
นะครับ ก็คงฝากไว้แค่นี้นะครับ
ก็ ค่ะ ได้ค่ะสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็แค่นี้เนอะหมอโจ้เนอะ
ครับ
แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ไงก็ฝากกด subscribe ด้วยนะครับผม
กดไลค์กดแชร์
ติดตามกันด้วย
<laughs> ได้ค่ะก็ฝากกดไลค์กด subscribe EasyDoc นะคะหรืออยากเข้าไปดูบทความดีๆนี่เข้าไปดูได้ที่ www.easydoc.in.th นะคะ
ครับผม
ค่ะวันนี้คุณกับโจ้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ